พระ 25 ศตวรรษเนื้อชิน พิมพ์เท้าซ้ายเรียว กราบสวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกท่านนะครับผมแอดมินช่องพระ 25th นะครับ วันนี้กลับมาพบกับเพื่อนๆเป็นวันพุธที่ 8 เดือนพฤศจิกายน ปี 2566 เวลา 11:33 น.ใกล้จะพักเที่ยงพอดีนะครับสำหรับใครที่พอมีเวลาก็สามารถที่จะรับชมได้หรืออาจจะไปดูช่วงเย็นหรือค่ำๆหรือช่วงที่มีเวลาก็ได้นะครับ วันนี้นะครับแอดมินนำพระ 25 ศตวรรษเนื้อชินพิมพ์เท้าซ้ายเรียวรหัส STWC36 นะครับเพื่อนๆที่เข้าไปดูในเว็บไซต์นะครับก็จะมีเห็นพระทุกองค์พร้อมส่วนลด พร้อมนิมนต์อยู่ตอนนี้นะครับใครที่ไม่ถนัดเข้าไปดูเว็บไซต์ก็สามารถที่จะ capture แล้วก็ส่งมาที่บ้านเขียวหรือว่าโทรศัพท์มาก็ได้ ก่อนที่จะเข้าไปชม องค์พระใกล้ๆกันนะครับผมมี ตำหนิพิมพ์ เท้าซ้ายเรียวนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่ พระ 25 ศตวรรษเนื้อชินพิมพ์เท้าซ้ายเรียวเนี่ยตำหนิแรกก็คือเท้าซ้ายนะครับ จะยื่นลงมานะครับติดกับ เรียกว่าชนฐานบัวเลยทีเดียวแล้วก็เลยเป็นที่มาของชื่อพิมพ์ เท้าซ้ายเรียว ส่วนเท้าขวานะครับ ตรงบริเวณนิ้วโป้งนะครับและนิ้วกลางเนี่ยจะคล้ายตัวยูคว่ำ นี่นะครับนิ้วโป้ง แล้วก็นิ้ว บริเวณนิ้วกลางนี่นะครับอันนี้ผมก็มาร์กเอาไว้จะเป็นลักษณะ คล้ายตัวยูคว่ำนะครับจุดที่ 2 จุดถัดไปนะครับเราไปดูตรงปลายรัศมี ประภามณฑลนะครับ ฝั่งขวานะครับจะห่าง จากไหล่อย่างชัดเจน ส่วนฝั่งซ้ายนั้น จะเกือบชนนะครับเกือบชนผ้าสังฆติเลย นี่คือตำหนิพิมพ์ของเท้าซ้ายเรียวนะครับ ต่อไปผมจะพาเพื่อนๆไปชม องค์พระกันใกล้ๆนะครับเรามาดู ภาพรวมกันก่อน ภาพรวมของ พระนะครับก็ ไม่ได้มีลักษณะ แตกหรือหักหรือว่าบิ่นนะครับ ภาพรวม สมบูรณ์ผิวลักษณะเป็นผิวหิ้งนะครับมีความเก่า พระอายุ 66 ปีนะครับ108 เกจิร่วมปลุกเสกณวัดสุทัศน์เทพวราราม ไม่มีสร้างเพิ่มอีกแล้วนะครับ ไม่มีสร้างเพิ่มอีกแล้ว นะครับยันหลังก็ติดครบ สมบูรณ์ เดี๋ยวผมลง ซูมให้เพื่อนๆเห็น ได้ใกล้ๆนะครับ ตำหนิแรกนะครับก็คือตรงบริเวณ เท้าซ้ายนะครับที่ ชนบริเวณขอบบัวตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงเท้าขวานะครับที่มีลักษณะเป็น เหมือนตัวยูนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูผ่านวิดีโอไม่ชัดสามารถที่จะเข้าไปดูภาพนิ่งที่เว็บไซต์ได้ ต่อไปเป็นรัศมีประภามณฑลฝั่งขวานะครับปลายที่จะชนกับไหล่เนี่ย ห่างอย่างชัดเจน ส่วนฝั่งซ้ายนั้นเรียกว่าแทบจะชนกับผ้าสังฆติเลย นะครับ ไปเข้าไปชม หน้าใกล้ๆนะครับหน้าของหลวงพ่อใกล้ๆหน้าก็หน้ายิ้มนะครับหน้ายิ้มนะครับพอได้นะครับหน้าพอได้ ผิวก็ลักษณะมีความเก่านะครับเก่า ผิวหิ้งเก่านะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับอักขระยัน ติดครบนะครับมีความลึก มีร่องเสี้ยนนะครับใน ร่องยันนะครับมีเสี้ยนในร่องยัน ขอบตัดนะครับขอบตัด ไล่ไปถึงด้านบนนะครับ อันนี้ขอบตัดด้านซ้ายนะครับ ไล่ไปถึงด้านล่างนะครับ ต่อไปเป็นขอบตัดด้านขวาขององค์พระนะครับ ขึ้นไปด้านบนนะครับ ไล่ลงมาที่ด้านล่าง ก็ถือว่าน่าสะสมนะครับเป็นพิมพ์ที่ หายากพิมพ์หนึ่งนะครับไม่ค่อยได้พบเจอกันเท่าไหร่ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีนะครับก็สามารถที่จะ นิมนต์ท่านไปได้นะครับ ก่อนที่จะจากกันนะครับผมมี สำหรับเพื่อนๆที่เป็น ยังไม่ทราบนะครับเรื่องของอักขระยันด้านหลังนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะ แคปเจอร์หน้าจอเอาไว้ได้นะครับเพราะว่ายันหลังนี้ก็มีความหมาย ดีๆนะครับทุกอักขระเลย นะครับนี่ตามนี้เลย สำหรับวันนี้นะครับวันที่8นะครับวันพุธ แอดมินนะครับก็ขออนุญาตรบกวนเวลาเพื่อนๆเท่านี้นะครับขอฝากให้เพื่อนๆนะครับ ที่สนใจพระนะครับสามารถเข้าไปรับชมที่เว็บไซต์ของแอดมินได้นะครับขอให้เป็นวันที่ดี มีความสุขนะครับค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับพบเจอปัญหาสิ่งใดก็ขอให้รุ่งเรืองไปด้วยดีนะครับสำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนสวัสดีครับ